เป็นคนที่พูดไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะคะก็ ก็วันนี้ก็อยากจะบอกว่า เมื่อก่อนมีผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ ตัวเล็กๆผมสั้นๆ เคยอยู่ในทีวี เป็นคนที่แบบ <coughs> เป็นคนที่เราปลื้มมาก เป็นคนที่แบบ เราคอยนั่งดูนั่งเชียร์นั่งโหวตกับครอบครัวคอยดูแบบทุกวีคทุกวีคแบบเนี้ย แล้วก็ มันดูเหมือนไกลตัวเรามากที่แบบมัน อยู่ในทีวี แล้วก็เราเป็นเด็กต่างจังหวัดแบบเนี้ย แต่
คนที่ไหน
ขอโทษขอโทษ แต่แต่วันนี้เขายืนอยู่ใกล้ๆเราแบบ เออเราได้เจอเขา เราได้เจอเขาเราได้ กอด เราได้กอดเขาแล้วก็ <coughs> มันเหมือนฝันมันเหมือนแบบ มากกว่าความประทับใจนะคะก็ตั้งแต่วันแรกที่ได้เจอพี่กิ่งจนวันนี้พี่กิ่งแบบ น่ารักมากเป็นคนที่แบบถามตลอดเวลาที่เจอถึงแม้แบบไปตามตามทุกงานพี่กิ่งก็จะแบบถึงจะเหนื่อยถึงจะแบบ จะไปงานต่อแบบเนี้ยพี่กิ่งก็จะต้องคอยมาถามตลอดเวลาว่าเออเป็นอะไรมายังไงอะไรแบบเนี้ยก็แบบ ไม่เคยคิดว่าผู้หญิงคนที่เราปลื้มมากปลื้มแบบ ก็ ดีใจดีใจที่แบบ ได้มารู้จักกับ ทุกคนแล้วก็ แล้วก็พี่กิ่งเป็นเหมือน ส่วนเติม ส่วนเติมเต็มของทุกคนที่ มอบมิตรภาพมอบรอยยิ้มเสียงเพลงเสียงเสียงหัวเราะแล้วก็วันนี้มีแบบ น้ำตาจากทุกคนคือน้ำตาแบบมันมีความสุขจริงๆที่แบบ ได้เจอพี่กิ่งนะใครที่แบบไม่ได้มาสัมผัสก็แบบ คือเสียดายมากพี่กิ่งเป็นคนที่ น่ารักจริงๆทำเพื่อ ทุกคนจริงๆค่ะ ก็จะจดจำสิ่งดีๆแบบนี้ตลอดไป ที่ไม่มองตาพี่กิ่งไม่ใช่เพราะอะไรว่าเขินมากทำอะไรไม่ถูกเวลาพี่กิ่งมองทุกครั้งอยากจะมองอยากจะ เจออยากจะกอดทุกครั้งแต่แบบมันสั่นมันทำอะไรไม่ถูกจริงๆแบบ เออเข้าใจแล้วว่าคำว่าปลื้มแล้วมันทำอะไรไม่ถูกมันเป็นแบบนี้นี่เองก็ ขอบคุณขอบคุณ ความทรงจำดีๆที่เข้ามาใน ชีวิตนะคะขอบคุณ มิตรภาพรอยยิ้มขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ อ้าวคนต่อไป
ก็ ตั้งแต่วันแรกนะคะ ที่พวกเราอ่ะร่วมกันเชียร์พี่ มันก็ทำให้รู้ว่า เรารักคนไม่ผิด มีคนเคยบอกไว้นะ ว่าพวกเราอ่ะโชคดีที่ได้เป็นแฟนคลับพี่ เพราะด้วยความที่พี่อ่ะไม่เคยถือตัว และเป็นกันเองกับพวกเรา ดังนั้นเราก็จะเก็บความทรงจำดีๆเหล่านี้ไว้เป็นกำลังใจ ให้พี่ก้าวเดินต่อไปในวันข้างหน้าอย่างสวยงาม แต่ว่าเส้นทางข้างหน้ามันอาจจะไม่เรียบง่าย ก็ ถ้าพี่เหนื่อยท้อพี่ก็มองมาที่พวกเรา ที่ตรงเนี้ย ยังมีคนให้กำลังใจพี่เสมอ สิ่งไหนที่พี่ชอบ สิ่งไหนที่พี่รักอ่ะ พวกเราอ่ะก็พร้อมเต็มใจที่จะทำเพื่อพี่ ขอเพียงแค่พี่กิ่งอ่ะ ไม่เบื่อคำว่ารัก ที่พวกเราอ่ะพูดกับพี่บ่อยๆ ไม่เบื่อสายตาของพวกเรา ที่มองพี่ด้วยความรัก แค่เนี้ย เราก็จะไม่ไปไหนทั้งนั้น เราจะอยู่เป็นกำลังใจให้พี่ตลอดไป ก็สุดท้ายก็ขอขอบคุณพี่กิ่งนะ ที่ทำให้เราได้รู้ซึ้งถึงคำว่ารัก ได้จ้องมองได้ ได้จ้องมองเขาได้เป็นกำลังใจให้เขา อืม สิ่งดีๆเหล่านี้ มันจะอยู่ในความทรงจำตลอดไป ค่ะ
อ่ะ คนถัดไปจ้ะ
นี่มันรายการคนคนคนหรือเปล่า หรือมันรายการเจาะใจ
ทิชชู่อยู่ข้างหลังนะคะ เหมือนแพร
ก็อยากขอบคุณ ทุกอย่างที่เป็นตัวพี่กิ่งค่ะเอิ่มโดยเฉพาะ รอยยิ้มที่ไม่เคยเปลี่ยนเลยตั้งแต่วันแรกที่เจอกันจนถึงวันนี้ แนนคิดว่ารอยยิ้มพี่เป็นทุกอย่างให้พวกเราทำอะไรให้พี่เปลี่ยนหลายๆอย่างอาจจะเปลี่ยน เปลี่ยนเปลี่ยนบางคนไปเลยทำให้ ยังไงเนี่ย คือรอยยิ้มพี่คือกำลังใจที่สำคัญอะทุกอย่างที่ทำไปมันก็ต้องมีบ้างแบบว่าอาจจะมีเหนื่อยมีไกลอะไรเงี้ยแต่แบบพอมาเห็นพี่ยังยิ้มให้กันเหมือนเดิมอะไรเงี้ยมันก็ ลืมทุกอย่างที่มันยากไปแล้วอะ ก็ อยากให้แบบยิ้มให้พวกเราอย่างนี้ต่อไปอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ เอาเรามาเป็นกร
มาเป็นกรด้วยนะคะ
ขอดูนิดนึง
ขอเสียงปรบมือให้กับกรของน้องแนนด้วยค่ะ
มันยาว มองหน้าอย่างไม่เอาไม่เอา ความคิดถึงความห่วงใยที่มีให้ เอออันนี้จากพวกเราทุกคนนะคะ
ค่ะ
ความคิดถึงความห่วงใยที่มีให้ที่ผ่านมามากเพียงใดอย่าสงสัย ให้ละไว้ในฐานที่ไม่เข้าใจ แม้ต้องไกลเธออยู่ไหนมีฉันคิดถึงเธอ เธอไม่ผิดที่คิดว่าเรารักกัน เรื่องแฟนหายไม่มีวันเชื่อเชื่อฉันไว้ เพราะว่าเธอคือความสุขของทุกหัวใจ นานแค่ไหนมีฉันไงแด่เธอผู้อดทน หากวันไหนเธอว่างงานหรือเธอเหงา ไม่ต้องไปบอกเขาให้มาบอกฉัน หากมีเรื่องอยากปรึกษามาหากันอย่าปล่อยให้ฉันเพ้อไปให้เฝ้ารอ ส่งความรักจากหัวใจทีละน้อยฉันรอคอยให้มันโตเหมือนต้นไม้ ฉันไม่เคยต้องการสิ่งตอบแทนใดขอเป็นบุคคลปริศนาข้างหัวใจฉันสัญญา
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีดวงตะวัน คืนนี้ดาวเต็มฟ้าสองประกาย ภาระฉันจึงไม่มีมากมาย พอมีเวลานั่งเขียน ถึงเธอ อยู่สบายไหมตะวัน เราไม่เคยได้เจอกันเลยใช่ไหม ทั้งทั้งที่ฟ้าเดียวกันเหมือนกัน แต่ขอบตาเราของเราต่างกัน แม้จะไม่ได้พบเจอเธอ ก็รู้เสมอว่าเธออยู่ตรงไหน และฉันก็รู้ว่างานเธอหนักเพียงใด เธอต้องดูแลใครๆมากมาย อยากบอกเธอว่าคิดถึง มีฉันฉันยังเป็นห่วงเสมอ
น่ารักอ่ะ
แม้ฉันไม่รู้เมื่อไหรจะพบเธอ แต่ฝันถึงเธอทุกคืน
พวกเราเป็นหมู่มวลความเศร้า
แม้จะไม่ได้พบเจอเธอ ก็รู้เสมอว่าเธออยู่ตรงไหน และฉันก็รู้ว่างานเธอหนักเพียงใด เธอต้องดูแลใครๆมากมาย
ยิ้มหน่อยแล้ว
อยากบอกเธอว่าคิดถึง มีฉันซึ่งยังเป็นห่วงเสมอ แม้ฉันไม่รู้เมื่อไหรจะพบเธอ แต่ฝันถึงเธอทุกคืน รู้ไหมพระจันทร์ดวงนี้รอพบเธอ และคิดถึงเธอเหลือเกิน
ขอบคุณค่ะ
รักเหมือนแพรนะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
ไม่ได้จุดเดี๋ยวจุดเดี๋ยวเรา ลักษณะว่าเรื่องยังไม่ทันจบเทียนเนาะ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะที่มาวันนี้นะคะ หรือใครก็ตามที่ไม่ได้มา นี่เราถ่ายวิดีโออยู่ปะคะ คนที่ไม่ได้มาก็เหมือนกันนะคะกิ่งขอบคุณทุกคนมาก ที่ขอพูดอีกครั้งว่าเป็นของขวัญที่พิเศษมากสำหรับกิ่งนะคะ แล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องเป็นวันสำคัญเลยนะคะ ทุกๆวันมีคนสำคัญอยู่กับกิ่งนั่นคือทุกคนนะคะ ขอให้อยู่กันแบบนี้ไปตลอดเลยนะคะ Happy birthday to you.
บ๊ายบายเย้ เป็นไงคะเหมือนแพร
ซึ้งอ่ะ
ก็
ซึ้งกว่าเพลงที่เราแต่ง
เราอยากจะพูดอะไรอีกสักนิดไหมส่งท้ายนิดนึงก่อนที่จะไปกินเค้กถ่ายรูปแล้วลากันต่อ
ก็พูดไม่ออกอ่ะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ แล้วก็วันนี้ทุกคนมีความสุขไหมคะ จริงนะ ก็ ขอให้ สิ่งดีๆที่ทุกคนมอบให้กับกิ่งนะคะ ขอส่งคืนกลับไปให้ทุกคนเช่นเดียวกัน แล้วก็ ขอให้เรา อยู่ด้วยกันเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องเป็นอะไรก็ได้ เป็นคนที่รักกันแบบนี้ไปตลอดเลยนะคะ มันซาบซึ้งมากจริงๆ แล้วก็ ไม่มีอะไร จะพูดแล้วอยากจะบอกว่ารักทุกคนมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
เซอร์ไพรส์ไหมเมื่อกี้ เซอร์ไพรส์ไหม
มากๆ
ก็นะในนามของทีมงานด้วยแล้วก็ในนามของกิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆคนวันนี้ที่มางาน A Little Big Birthday Party <laughs> เกือบลืมชื่อ ก็ขอบคุณร้านอาราคาสด้วยขอเสียงปรบมือให้ร้านอาราคาสด้วยค่ะ ขอบคุณสำหรับไอติมอร่อยอร่อยอร่อยไหมคะทุกคน วันหลังก็แวะเวียนมากินกันได้ร้านนี้กิ่งมากินบ่อยมากนะคะ
ได้ ใช
ถ้ามากินอาจจะเจอกิ่งนั่งอยู่
่ อ่า เราไปสมัครเป็นเด็กเสิร์ฟละ <laughs> ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะให้มีอะไรเกิดขึ้นอีกกิจกรรมอะไรที่เราจะได้เจอกันอีกไงก็มาคุยกันได้เหมือนเดิมเนาะในแฟนเพจอะไรของเรานะคะ
ได้ติดตามได้ ติดตามได้ทั้งที่